เสียงกลองรอบโคมไฟเราจะจัดให้ยิ่งใหญ่อลังการจะมีเทศกาลไฟ เดี๋ยวจะประสานกำนันน็อตอยู่ไหมนี่ จะให้หาหมอลำสักวงหนึ่งนะครับนะมาฉายในวันเสียงกลองรอบโคมไฟเอาใหญ่ๆดีๆเลยนะครับมาให้พวกเราชาวหล่มสัก มีความสุขกันทั่วหน้านะครับก็กราบนมัสการและขอขอบพระคุณพระครูถาวรนะครับผู้ช่วยพระครูห้วยไร่แล้วก็ที่สำคัญเลยครับท่านเจ้าคณะอำเภอต่อธรรมยุทธ์นะครับท่านก็ยังอยู่กับพวกเรานะครับถือว่าวันนี้เป็นสิริมงคลกับพวกเราชาวตำบลห้วยไร่ ชาวตำบลท่าอิฐบูรณ์บ้านโศกบ้านติ้วทุกตำบลเลยแล้วกันนะครับและชาวอำเภอหล่มสักนะครับขอเจริญรุ่งเรืองตลอดไปครับขอบคุณครับ
พี่น้องปรบมือดังๆให้กับท่านนายอำเภอหล่มสักหน่อย ท่านผอ.สำนักงานพุทธศาสนา เราเชิญท่านได้พบปะกับพี่น้อง ให้ยืนอยู่ตรงนั้นแหละเฉยๆไม่ต้องขึ้นมาหรอก ผอ.เชิญ นะเอาขึ้นมาทางนี้เลยนะ เอามาท่านนายอำเภอนี่มา ก็ ท่านบอกว่า ท่านได้เห็นชีวิตของการเป็นชาวนาเนี่ย ของการเป็นชาวนาบางทีท่าน ย้อนไปถึงในอดีต ในช่วงที่ท่านสมัยยัง เป็นรุ่นๆอยู่ท่านบอกว่ามาเห็นบรรยากาศของชุมชนพี่น้อง ทำงานเป็นลูกชาวนาทำอย่างนี้ท่านรู้สึกตื้นตันใจ เพราะว่า จากที่ผ่านมาชีวิตของความเป็นชาวนาของท่านท่านลำบากมากครอบครัวของท่านก็ลำบากมากฉะนั้นพอเห็น การ ทำนาก็รู้สึกว่ามีความปลาบปลื้ม มีความ